มาทุกคน แซ่บๆด้วยกันขออนุญาตใช้มือ คิมผู้ที่ถนัดใช้มือ กราบสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับ ช่องกินไปตามใจฉันวันนี้ได้ หมูทอด มาฝากทุกคนแล้วก็มี ผัก แล้วมีมะเขือกับแตงกวาแล้วก็หน่อไม้ ผักเสี้ยนต้นหอมดองแล้วก็มีแจ่วบอง ก่อนไปรับชมคลิปนี้ ฝากทุกคน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ มา หากคลิปนี้กินไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยไว้นะ ที่ตรงนี้ขออภัยก่อนล่วงหน้า เพื่อลืม มาทุกคน แซ่บๆด้วยกันขออนุญาตใช้มือ คิมผู้ที่ถนัดใช้มือ ไม่ว่ากันเนาะ ใช้ช้อนมั่งมือมั่ง ช้อนก่อนแล้วกัน แจ่วบอง มา อร่อย ส้มเขาเรียกว่าส้มอะไรต้นหอมอ่ะ ผักเสี้ยนก็ไม่ใช่ต้นหอม ไหม อร่อยเนาะ
ทอดตัวดาหรือเปล่า
อะไรนะ หมูทอด มะเขือ วันนี้แดดดีดี เดี๋ยวช่วงเย็นมากับฝนก็จะตก เมื่อคืนป้ามา <coughs> เปิดไฟไหม
นะหม้อของที่ถูกจะ ก็มาของหลัง มันบอกว่ามันมาทำไม เดี๋ยวได้ มาทำไมเนี่ย
ติดคอ เราได้อาบน้ำไหม
ป่ะ
นอนท่านั้นเลย ไม่ปูผ้าเลย นอนอย่างนั้นจนสว่าง เดี๋ยว ปวดหลังแต่
ตอนให้เอาไปส่งพี่ใช่ไหมแล้วก็ส่งพัดลมให้ จนถึงเช้า
แอร์ไม่ได้เปิด
หนูนอนก็ไม่ใช่พัดลม
ห้องมันเย็น
ฝนตกอะ แล้ว ป้าพี่ก็ตื่นมาถามว่า เมื่อคืนไม่ได้เปิดพัดลมไม่ร้อนหรอ
ผักต้นหอมไม่อร่อยเหมือนผักเสี้ยนเนาะ
มันเป็น
เหรอ
ไม่สดเลย
แซ่บปะ มีแต่อาหารแห้ง ขึ้นฝืดอ่ะ ลองน้ำพริกปลาทูดิ
มันก็เอาไป
กะปิ กะปิ ต้องเติมน้ำปลากับรส จืดไป เผ็ดอย่างเดียว หมดหน้าฝนก็เข้าสู่หน้าหนาว หมดหน้าหนาวก็หน้าร้อน หมดหน้าร้อนก็น่ารักจังเลย
เหรอ
โอ้ หนวกหู
หนวกหูเลย
โอ้เคี้ยวอันเนี้ย กินแล้วกึบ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  แต่มันไม่ได้เผ็ดหรอก แต่กระเพาะมันเผ็ด ลำไส้พี่มันเผ็ดก่อน อีกหน่อยเรากินอาหารจืดๆแล้วมั้งเนี่ย
อาหารจืดๆ
ใช่ ทุกคนคะ อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร กินข้าว น้ำพริกแตง มะเขือ หน่อไม้ ผัก ต้นหอม ผัก ต้นหอม ต้นหอมเปรี้ยวเนี่ย เขาเรียกว่าต้นหอมอะไรอะ ต้นหอมดอง
ภาษาอีสาน ส้มผัก
ส้มผักบอก ภาษาอีสานบอกว่าส้มผัก มีแค่นี้แหละค่ะ ข้าวเปล่า แล้วก็หมูทอด กินง่ายๆ สไตล์คิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาก ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเทมา ทั้งคนให้พรและคนที่ได้รับพรเนี่ยนะคะ กินไปตามใจฉัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย